แล้วเป็นแบบนี้กี่รอบแล้วเอง
แล้วก็เองฟังเหตุผลกันมั่งนะ
ไม่ต้องฟังแล้วไม่เหตุผลหลายรอบแล้ว
เรา
มาแล้ว ได้เวลาเสด็จแล้วไปตั้งแต่ป่าได้ ไปตั้งแต่เช้านู่นกลับป่านี่ตลอดเลยนะเองนะ พูดกี่ครั้งแล้วไม่เคยฟัง ไปเลยไปต่างคนต่างยุ่นไปเลยไป
ฟังเหตุผลกันก่อนแต่เอง ไม่ใช่ว่าเออาร์เออาร์โวยวายเองไม่เคยฟังเหตุผลอะไรเลยถึงนี่อะไรนี่เปล่าอะไรนี่
ยิงเองออกจากบ้านเลยไปพ้นเลยไป
มันดีเกินไปเลยเองเออ
แล้วเป็นแบบนี้กี่รอบแล้วเอง
แล้วก็เองฟังเหตุผลกันมั่งนะ
ไม่ต้องฟังแล้วไม่เหตุผลหลายรอบแล้ว
เราไปนู่ไปนี่กลับมาไม่เคยฟังเหตุผลมีแต่เออาร์โวยวาย
ไปเลยไปออกไปไป ไปพ้นไปไหนก็ได้ไปนะ
เหตุผลไรไม่เคยฟัง
เหตุผลอะไรเหตุผลอะไรที่เราในหนองแรกมาที่เหตุผลอะไรเหตุผลอะไรของเองอะ
เองไม่เคยฟังเองทำแต่โวยวายโวยวายทุกรอบ ถึงไงไรนี่เอาเปล่ามาโยนใส่กันพันนี้นี่ ไม่ความว่าเบื่อ
นั่นเลยไปตะไปตะ ไปไหนกับไป เราทนไม่ไหวแล้วเนี่ยแยกทางกันว่าเองกับเรา
เองไม่เคยฟังเหตุผลเรา เองเท้าแต่ว่าเราเท้าแต่ว่าเราว่าเราทุกอย่าง ได้ ถ้าเองคิดดีแล้ว
เหตุผลอะไรของเองเหตุผลอะไรเองว่ามาเลยที่เหตุผลอะไร เองไปไหนมา
นี่นี่ไปเป็นนายหน้าที่ดินมา ได้มาแสนหนึ่ง ได้มาแสนหนึ่ง ก็กล้าว่าจะเอามาให้ตัวเองอะไร เออ ถึงไหนๆก็จะแยกทางกันแล้ว เราก็คงไม่ให้แล้วในเมื่อไม่ฟังเหตุผลไหนๆกับพ่อกันที่ ไหนๆก็เราไปแล้ว
ไม่ต้องไปไม่เราแค่พูดเล่นนี่
แล้ว
ไม่ต้องไปไม่เราแค่พูดเล่นนี่นั่นเองคิดว่าเป็นเรื่องจริงเหรอ เราแค่ยอกเล่นนี่ เป็นพวกเมียตั้งมากี่ปีแล้วเองยอกเล่นก็ไม่ได้นะเอง เองไม่ดูนิสัยเรามั่งเหรอ แค่ยอกเล่นเฉยๆนี่เองเองไปจริงเหรอ
ไปจริงไงเรา
บ้านี่ ยอกเล่นนี่
โยกอะไรอ่ะ
ยอกเล่น
ไม่ต้องมาโยกกับเรา
เรายอกเลยเองก็ เองคิดจริง
คิดจริงไงใครจะไปอยู่อ่ะทุกหยิกเหมือนมู่เหมือนมา
ว่า ไอเราแค่ยอกเล่นนี่เหรอ
ไม่ต้องมาโยกกับเรา ไปกับไปว่าเราไม่อยู่แล้วเหมือนไง
เรายกเล่นนี่ไง จริงกันบ้าเลยเองก็ ยกเล่นแค่นี้ก็ไม่ได้นะที่รักนะทำเป็นโกดเป็นคูนเป็นไฟไป ไป ไป มาเร็วไปกินน้ำก่อนมาเรื่อยๆไป นั่งกินน้ำก่อน
Oh my god. Did you?